ใส่โบสถ์เพิ่นอยู่ไส
สักการะปู่ชูดอกไม้ธูปเทียนที่เราไปอยู่ซ้ายมือนะห้องสามเทียนหนึ่งรองเท้าใส่ขึ้นมาคุณพี่ร้อนครับใส่ขึ้นมาต่อต่อ
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
เดินขึ้นมานะครับนะสักการะปู่ชูนะครับรองเท้าใส่ขึ้นมาถอดก่อนด้านบนไม่เข้าใจถามได้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะจ๊ะถามได้นะครับ ไม่รู้ถามได้นะครับ
ถ้าไม่มีเทียนที่ว่าบูชาครูบาอาจารย์จะเข้ามานะครับ
จุดธูปตั้งเทียนเรียบร้อยถอยแนวเส้นเหลืองยืนนะอายุยืนนะครับ
ลุงทำให้ต้องขอพ่อไว้ให้ลุงขอ เพราะเราไม่อยากขอโทษครับ
นะจ๊ะตามที่แจ้งนะจ๊ะ ยืนนะจ๊ะยืน หลังแนวเส้นเหลืองยืนครับ จุดธูปตั้งเทียนถอยแนวเส้นเหลืองยืนนะครับ อย่าต่อเทียนกลางครับเขาเขียนชื่อไว้ ไม่ต้องเดินอ้อมนะครับต้องเดินไปที่เดิมนะเทียนไว้ด้านซ้ายนะครับเดินอ้อมมาคุณก็ต้องกลับไปที่เดิมนะจ๊ะ
มาตาหกาลิโตสัจเจมนะพุทโธมะระมะติโนนังโจเจมัสสังมานะขตังนมามินะมัสสามิ
ถ้ำเบี้ยแก้ ทางลงถ้ำเบี้ยแก้
อ่า แล้วแกไม่ทานแบบเหรอ
นี่ อืม รอด รอดพระอุโบสถ
พี่เทพอะพี่เทพ
เศร้าทายเดี๋ยวนะ
แล้วพี่บอกบอกในนี้แล้วบอกใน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 บทที่เขาตั้งไว้แล้ว
สูงขนาดนั้นเลย
เศร้าทายเดี๋ยวนะ